สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะพามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็อาจารย์เคยมาบวช มาเมื่อปี 62 นะครับในช่วงที่ เฉลิมฉลอง ขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ 10 นะครับก็มาอยู่ที่นี่ ตอนนั้นบวชที่วัดมหาธาตุอยู่ที่ ตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่วัดมหาธาตุ7 วัน แล้วก็มาอยู่ที่ผาซ่อนแก้วนี้ 8 วันนะครับ ก็จะพาดูชมนะครับ สำหรับพระนะครับ <coughs> พระพุทธเจ้า5พระองค์ที่เห็นอยู่นะครับก็จะ พระที่ อยู่ในพระนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ปักกุกุสันโธโกนาคมโน กัสสโปโคตโมอริยเมตไตโยนะครับ ในสมัยของเรานี้นะครับก็จะเป็น พระพุทธโคดม พระพุทธเจ้าพุทธโคดมนะครับ ในภัทรกัปจะมีพระพุทธเจ้าอยู่5พระองค์นะครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่ในองค์ที่4องค์ที่5ก็จะเป็น พระศรีอริยเมตไตรนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ นะครับด้านหลัง นะครับ จะแวดล้อมนะครับโอบล้อมไปด้วยภูเขานะครับสวยงามนะครับ ด้านล่างองค์พระ5พระองค์นั้นก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ คล้ายๆตึก4ชั้นนะครับ รองรับคนได้หลายพันคนนะครับ ก็นานแล้วที่ไม่ได้มานะครับก็ กลับมาอีกครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่นี่จะเป็น สถานที่ที่เป็นจุดเช็คอินของอำเภอเขาค้อ แล้วก็เป็นที่คนนิยม มาเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอฝากไว้ นะครับใครอยากจะมาเที่ยว เขาค้อนะครับมาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็ มาที่นี่นะครับ ถ้าไม่มาวัดผาซ่อนแก้ว ก็เหมือนว่ามาไม่ถึงจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ